บ้านนั้นนาให้ทอง ปลูกหัวไชเท้า
ครับปลูกหัวไชเท้าบ่
นี่ล่ะ ครับ
แล้วปลูกหัวไชเท้านี่ฉีดจักเทื่อครับอยู่นี่นี่
อยู่นี่ฉีดสามเทื่อครับ
สามเทื่อเนาะ
ครับ
มาทีแรกบ่อยากได้ <laughs> ว่าซั่นเนาะ
บ่อยากได้
เออแล้วก็มาลองเบิ่ง
<laughs> ก็เลย มาลองเบิ่ง
ครับ แล้วฉีดหัวไชเท้ามันดีแบบใดครับ
มันดีมันหัวใหญ่ครับ
หัวใหญ่
หัวใหญ่หัวงามหัวสวย
บ่เอาดึงให้ผมเบิ่งนะคันว่าหัวใหญ่น่ะ
ครับ นั่น
บ่อันนี้
เห็นบ่
ได้ปกติแล้วมันได้แบบนี้บ่
ครับบ่ได้ปานนี้เด้
บ่ได้บ่
บ่
โอ้มันแม่นหัวเดียวบ่เนาะมันได้แต่หัวเดียวบ่เนาะอยากเบิ่งหัวอื่นแน่เอาดึงให้เบิ่งอีกก่อนน่ะ
บ่นะ นี่ก็เบิ่งที่ครับนี่หัวนี่ก็คักคือกันแต่ก็เบิ่งนั่น
โอ้ ได้ขนาดบ่แบบนี้ไหม
เต็มทีเลยครับนี่
โอ้ปกติปลูกแล้วมันเคยได้แบบนี้บ่
บ่เคยได้จักเทื่อเนี่ย
บ่เคยได้แม่นบ่
ครับ
เบิ่งผมขอดึงแน่หัวนี่ก็ได้ โอ้ มาเบิ่งทางนี้เนี่ยนะครับ ดึงให้เบิ่งอีกแน่ว่ามันดึงให้เบิ่งแน่ว่ามันดีบ่ว่ามันหัวใหญ่บ่เนี่ย
นี่
นะครับ
อุ้ย
โอ้หัวใหญ่แล้วจนดึงบ่ขึ้นเนาะ
เบิ่งที่นั่น
โอ้ยพุ่นน่ะ
เบิ่งเอาครับพี่น้อง
ครับ
กาติว่าตัว ของแท้คือโสมแดง ดีอีดี
โอ้ของแท้คือโสมแดงนี่
ครับ
เอามาดึงให้เบิ่งอีกเนี่ยโอ้ยอยากเบิ่ง หลายๆหม่องว่าถอว่ามันเป็นจังไดอ่ะดึงตัวนี้เอานี่ดึงให้เบิ่งแน่นี่สองอันนี่ ครับ
นี่
โอ้
มันงามซ้ำเลยครับเบิ่งเอา
หนักบ่จังซี่หนักบ่
นักแล้วครับ
หนักเนาะ ได้ขนาดบ่
แปดหัวแปดหัวนี่คือเกือบพอถุงหนึ่งคนเด็ก 10 กิโลแม่น
แปดหัวแล้วบ่ เอาดึงให้เบิ่งอีกแน่นั่น อุ้ย ป๊าดเทโถ นะครับ
นี่ล่ะ
ปกติปลูกอยู่นี่เนี่ย ได้จักตันแปลงนี่
แปลงนี้ได้ เบิดดีได้
ปีที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาได้6 ตัน
6 ตันครับแต่มาใส่โสมแดงเนี่ยตอนนี้
ประมาณเดือนสิประมาณเกือบ7 ตันนะครับ
7 ตันยังเก็บบ่หมดอยู่
ยังอยู่ ว่าในเบิดอยู่
โอ้ ครับ
นี่คือความภูมิใจของ
โสมแดงแม่นบ่
โสมแดง
ครับดีบ่อ้ายแบบนี้ดีบ่
ดีดีดี
มันดีแบบใดเนี่ยเอาเว้าอีกน้อยหนึ่งดูว่ามันดีแบบใด
ผลประกอบของมันคือใบมันเขียวมันงามสดใสบ่มีอันผาดเลย
ครับ
ม้วนอื่นเอามาใส่กับบ่งามคือจังสีอันนี้มันงามหลาย เป็นตะเบิงกว่ากันหลาย
ครับ เจ้าบ่โอเคบ่
ครับโอเค
ครับครับครับ